ตอนนี้ SAITAME สามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะ เริ่มต้นเพียง แปดสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น สามร้อย บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนหนา เพื่อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษ และนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วย หรือจะสนับสนุนเราผ่านทาง Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะ และสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท Facebook Fanpage SAITAME ได้เลยครับ ยินดีให้บริการเสมอ และสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่ playlist หน้าช่อง YouTube และเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลย มีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่อง SAITAME
เอาละครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Dragon Quest สาม ใน part ที่ สิบ แล้วขึ้นเลขสองหลักแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการออกเดินทางกันต่อเลยหลังจากที่ part ที่แล้วเราตัดไปที่เมืองพอร์โตกานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเดินทางไปที่เมืองของพ่อค้าก่อนครับ โอเค แต่ว่าถ้าเราจะเข้าเมืองพ่อค้าเราเอาเนื้อเรื่องเนี่ยเราต้องเข้าไปช่วงกลางคืนนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการเดินวนแถวๆนี้จนกว่าจะมืดแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดมาตอนมืดเลยแล้วกันโอเค มืดแล้วโอเคเราเดินเข้าในหมู่บ้านได้เลยครับ จัดไปเพื่อเอาเนื้อเรื่องของหมู่บ้านพ่อค้า เราจะสังเกตว่าในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่เลยนะครับทุกอย่างว่างเปล่าไปหมดคนอื่นหลับหมดแล้ว แต่ว่าบริเวณมุมซ้ายล่างของหมู่บ้านเราจะเจอกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่ตรงนี้ เข้าไปคุยเลยครับ เฮ้ยข้ามีไอเดียแล้วทำไมเราไม่แบบว่าซุบซิบซุบซิบ แต่ถ้าทำแบบนั้นมันก็อาจจะซุบซิบซุบซิบ อะไรนะเจ้าอยากจะให้เขากดขี่ข่มเหงต่อไปอย่างนั้นเหรอเฮ้ยอ้าวมันเห็นเราละ แน่ทำเนียนทำเนียน เราเบื่อโทนี่เต็มทีแล้ว เราจะไม่ทนกับความไม่ยุติธรรมนี่ต่อไป อ้าวเริ่มมีปัญหาแล้วครับ มีทางเดียวเท่านั้นที่จะทำได้นั่นก็คือการปฏิวัติ และไม่มีอะไรจะหยุดเราได้ทั้งนั้นเลิกพยายามซะเถอะ ชิบหายละมันจะปฏิวัติโทนี่ว่ะ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาดล่ะไม่งั้นมีเรื่องแน่ เอาละว่ะ โอเคง่ายๆตอนนี้เราต้องออกไปแล้วเข้ามาใหม่นะครับ อ่ะ นี่เราจะสังเกตว่าเริ่มมีคนตื่นละ แล้วก็มีทหารมาเดิน เดี๋ยวเราจะไปที่ซ้ายล่างอีกทีครับ นั่นไงเราจะเห็นว่าโทนี่โดนจับขังคุกแล้วเรียบร้อย เฮ้ย โทนี่เห็นเราละ ท่านไซตานั่นท่านจริงเหรอโอ้ขอบคุณพระเจ้าที่ท่านมานะนี่ข้าเองโทนี่ ข้าคิดว่าข้าทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนแล้วแต่ดูเหมือนว่าอย่างที่ท่านเห็นนะพวกเขาไม่เห็นด้วยนัก อีกอย่างหนึ่งข้าอยากจะขออะไรท่านหน่อยนะท่านไปดูด้านหลังเก้าอี้ตัวใหญ่ในคฤหาสน์ข้านะ มีบางอย่างที่ข้าอยากจะมอบให้แก่ท่านน่ะ หลังเก้าอี้นะครับ ข้าจะอยู่ที่นี่แหละเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมทุกคนถึงได้ทำแบบนั้น สักวันหนึ่งพวกเขาจะให้อภัยข้า ท่านว่าไงล่ะ พวกเขาต้องให้อภัยข้าอยู่แล้ว เพราะข้าทำเพื่อพวกเขามามากแล้วไงล่ะ มาหาข้าตอนที่ข้ากลับมาอีกครั้งแล้วได้ไหม โอเค สู้ๆโทนี่ โทนี่ไม่ไม่ยอมให้เราช่วยนะครับ เพราะว่าจะเคลียร์ทุกอย่างด้วยตัวเอง จากนั้นเราจะเข้าไปที่คฤหาสน์ของโทนี่ครับผม บริเวณหลังเก้าอี้ตามที่โทนี่บอกไว้ อ้าว เจอลุงด้วยว่ะ แป๊บนึงนะ นี่ สิ่งที่เราได้มาก็คือ Yellow Orb นั่นเอง นี่แหละครับ เราต้องทำหมู่บ้านให้เติบใหญ่เพื่อให้ได้ Yellow Orb มา จากนั้นก็คุยกับคุณลุงคนนี้ ในที่สุดก็ก่อกบฏขึ้นนะ พวกเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว แล้วพวกเขาก็จับโทนี่ไปขังคุก เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกันนะ โอเค ลุงก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ โทนี่อาจจะบริหารแบบจริงจังเกินไปจนคนมันกดดันอ่ะ มันก็เลยแบบว่าปฏิวัติแม่งเลย จับโทนี่ไปขัง โอเค เดี๋ยวเราจะทำการล่องเรือลงไปนี่ โอ้โห ผมกำลังจะบอกว่าต้องใช้กระดูกเพื่อหาเรือลำนี้ แต่เผอิญผมเห็นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เดินเข้าเรือไปเลย เอาละครับ บนเรือก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากเก็บของ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไล่เก็บของก็แล้วกัน เริ่มจากตรงนี้ จะมีถังสองถังนะครับ ซึ่งมีเหรียญอยู่กล่องขวา โอเค ส่วนซ้ายน่าจะไม่มีนะ ผมจำไม่ผิด เดี๋ยวลองลงข้างล่างก่อนเลยแล้วกันนะ นี่นี่โอ้ ตรงนี้ก็หีบเยอะนะครับ แต่เป้าหมายหลักเราคืออันนี้ เป็นจี้ของคู่รัก Love Locket Lover Locket อ่า เป็นจี้ของคู่รักนะครับ จากนั้นก็หายอันนี้ครับผม จะมีถั่ว Strength แล้วก็อันนี้ไม่มีอะไร แล้วก็หายนี้ไม่มี อ่า หายนี้นะครับ จะเป็นเหรียญ โอเค น่าจะมีแค่สองอย่างนะ ถูกต้อง ถังจะมีแค่สองอันนะครับ ต่อมานี้จะเป็นพวกของใช้ต่างๆ แล้วก็เงิน ส่วน อ้าว อันนี้เป็น monster นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวสู้ให้ดูก็แล้วกัน จัดไปครับ ถ้าเปิดหีบแล้วเจอ monster เนี่ยผมจะไม่ตัดนะ เพราะว่ามันจะได้ต่อเนื่องกันไปเลย มันก็ไม่เท่าไหร่หรอกไอหีบเนี่ย สอง turn น่าจะตายแล้วมั้ง เรียบร้อย โอเค หนึ่ง turn กับอีกหนึ่งฮิต เรียบร้อย แล้วก็อันนี้เป็นเข็มพิษ หลังจากนั้นเราก็น่าจะได้ทุกอย่างจากเรือลำนี้มาหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรละ เราจะทำการซูมอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะไปที่ อ่า แป๊บนึงนะ เมืองนี้ จิปัง เออ จิปังเสร็จแล้วเราจะแล่นขึ้นเหนือไปนะครับ จิปังขึ้นเหนือ เดี๋ยวเราจะต้องเลี้ยวซ้ายด้านบนนู่นเลย อีกไกลอยู่ ก่อนนี้เลาะไปก่อนครับ นี่พอเจอน้ำแข็งปุ๊บก็เลาะขึ้นซ้ายไป ยังไม่ใช่รูนี้นะครับ ขึ้นไปอีก มันจะมีรูด้านบน แน่ๆน่าจะตรงแถวๆนี้นะ อ่าช่องนี้แหละ เข้าช่องนี้ไปครับ ไหลลงล่างมา ปึ๊บ โอเคตรงนี้เราจะเจอซอกด้านซ้ายตรงนี้เลยครับ บทเพลงอันโศกเศร้าลอยมาตามแม่น้ำอ่ามีบทเพลงบางอย่างลอยมา แล้วก็ผลักเรือเราออกมาครับทำให้เราไม่สามารถเข้าไปที่วิหารนั้นได้ วิธีแก้ก็คือเราต้องใช้ ไอเทมที่เราได้มาเมื่อกี้ก็คือ Love Locket นั่นเอง แล้วเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ cutscene เกิดขึ้น ใช้เลยครับ หนิงได้ชูจี้คู่รักขึ้น ความทรงจำอันแสนอบอุ่นและความรักระหว่างอีริกกับโอลิเวียที่มีต่อกันก็ล่องลอยอยู่ในอากาศนะครับ เอาละ เป็น เขาเรียกว่าไงกลิ่นอายของความรักที่ตลบอบอวนอยู่แถวนี้ นี่มีลำแสงเกิดขึ้น โอลิเวีย ข้างล่างก็คืออีริกนั่นเองอีริกน่าจะเป็นลูกเรือที่เราได้กระดูกมานะผมเดานะ อ่าทั้งสองได้กลับมาพบกันอีกครั้ง โอ้อีริกที่รักของข้าคู่แท้ของข้าข้าเฝ้ารอการกลับมาของท่านตลอดหลายปีเลย โอลิเวียรักแท้ของข้าข้าไม่มีวันทิ้งเจ้าไปอีกแล้วไม่มีวัน โอ้อีริกแล้วก็ร้องไห้นะครับทั้งคู่ได้เจอกันจนได้ เรียบร้อยครับขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ดวงวิญญาณของคู่รักได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วและคำสาปก็ได้ถูกล้างไปในที่สุด ดีนะว่าพุ่งขึ้นไปด้านบนท่านลงข้างล่างนี่ลงนรกเลยนะ <laughs> หยอกหยอก เขากำลังเศร้ากันอยู่เราก็มาตลกอีกโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าด้านซ้ายก่อนนะครับตรงนี้จะมีถังเอ้ยไหหนึ่งอัน ให้เราเก็บ ได้เหรียญมาอีกหนึ่งอันแจ่มแมว จากนั้นก็ ลงล่างสุดครับแล้วก็ห้องด้านขวานะครับ ไป อันนี้คือไม่มีอะไรเลยมาเก็บของที่จำเป็นในการต่อเออไม่ใช่ในการต่อสู้ดิในการใช้ผ่านด่าน โอเคตรงนี้ เราจะได้ดาบ Mountain Cleaver มา เรียบร้อยครับดาบฟันภูเขาที่ไอที่อยู่ในโรงแรมเคยพูดถึง คราวนี้เราจะใช้ดาบนี้ในการฟันภูเขาไฟนะครับ เดี๋ยวนะซูมได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หมู่บ้านอัชแฮม อัชแฮม แล้วก็ล่องเรือลงใต้ไปเลยครับเดี๋ยวเราจะไปที่บริเวณที่มีภูเขาไฟขวางทางอยู่ นี่นี่ด้านบนด้านบน เข้าล่องนี้มานะครับ นี่ แล้วก็เอาดาบ Mountain Cleaver ที่เราได้มาเมื่อกี้มาฟันภูเขาไฟตรงนี้ จัดไปครับใช้หนิงได้โยน Mountain Cleaver เข้าไปในปากภูเขาไฟที่เปิดกว้างอยู่ เอาละครับ แผ่นดินไหวทันที เป็นดาบที่ผ่าได้ทุกสิ่งแม้กระทั่งภูเขานะครับที่ไอ้นั่นบอก แล้วลาวาก็ไหลออกมา ตรงแม่น้ำทำให้ต่อทางเดินให้เราได้นี่ เพราะว่าตรงนี้เราไม่สามารถเอาเรือเข้าไปต่อได้ละเราจะต้องเดินเท้าเข้าไป การที่ลาวามันไหลมาสร้างพื้นให้เราก็คือทำให้เราเดินทางต่อได้นั่นเองมา จัดไปครับเราก็ล่องเรือลงมาตรงนี้แล้วก็เดินลัดลงมาครับ ลงใต้ไปเดี๋ยวเราจะเจอถ้ำ บริเวณด้านซ้ายนะครับ ลงไปอีก อ่านั่นไงถ้ำที่ทะลุไปอีกฝั่งเราต้องหาทางทะลุไปให้ได้ มาพอลงมาปุ๊บก็เดินตามทางก่อนครับชั้นแรกไม่มีอะไร เดินลงบันไดไปได้เลยเอ้ยอันนี้ขึ้นนี่หว่า มาโผล่ตรงนี้นะครับแล้วก็ไปด้านซ้ายก่อนเดี๋ยวเราจะทำการเก็บของด้วยไม่ได้เดินผ่านๆอย่างเดียว เดี๋ยวทางนี้เราจะไปซ้ายก่อนนะครับ ปึ๊บนี่เราเจอหีบหนึ่งอันเก็บมา ได้เป็นเหรียญหนึ่งอันสวย แล้วก็เดินย้อนกลับไปทางเดิมครับแต่ทีนี้เราจะ แยกลงด้านขวาล่างตรงนี้ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ลงล่างต่อนี่เราจะเจอหีบอีกอันหนึ่งครับ เปิดหีบนี้ซะอันนี้ของดีเป็น Thunderbolt Blade นี่ห่อเป็นดาบที่ ภาคสองเหมือนจะแรงสุดใช่ไหม ดาบนี้แหละ เก็บมาเดี๋ยวเราค่อยใช้ตอนก่อนอื่นไปด้านซ้ายก่อนครับ ไปเก็บของแป๊บหนึ่ง ซ้ายสุดจะมีอีกหนึ่งหีบ เก็บมาเป็น เกาะนะครับผม อ่าเกาะเอาเก็บไว้ก่อน แล้วก็ ใส่เลยครับไอ้ Thunderbolt Blade อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อันนี้เกาะ เกาะใส่ได้ด้วยแต่ว่าของผมเต็มว่ะฝากไว้ในกระเป๋าก่อนแล้วกันไม่ไม่ไม่รีบไม่รีบ เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ทีหลัง transfer ไปให้SAITAMER มันเลือกสลับของได้ไหมเนี่ยเอาเลือกได้นี่ว่ะโอเคสลับกับเหรียญก่อน แล้วก็ใส่เลยนะครับ โอเคทีนี้เราก็ได้ดาบ Thunderbolt Blade มาใส่ละเพิ่มความแรงใน damage ขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็ขึ้นบันไดตรงนี้ไปเลยครับ โหตรงนี้ก็ลงล่างต่อ ลงล่างยาวๆ จนเจอห้องที่เป็นหลุมอ่าถูกต้อง ระวังตกหลุมด้วยนะครับ แล้วก็ออกขวาไปขึ้นบันไดได้เลย ห้องตรงนี้ออกขวานะครับ ออกขวาแล้วก็บริเวณนี้เลยต้องโดดรัศมีประมาณนี้แล้วก็ลงไป มาโผล่ห้องนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราจะหามันจะมีเหรียญอยู่ตรงกลางๆเนี่ยผมจำไม่ได้อยู่ตรงไหน หาแป๊บ เอ่อ น่าจะลงมาอีกแถวๆนี้ป่าวะ อ่ะนี่นี่นี่เจอละ เหรียญอีกหนึ่งเหรียญโอเค เก็บเสร็จปุ๊บก็เดินขึ้นไปได้เลยครับ เราจะมาโผล่อีกฝั่งหนึ่งที่เรากระโดดเมื่อกี้ พื้นมันแตกใช่ไหมเราต้องอ้อมขึ้นบันไดตรงนี้มาใหม่ นี่ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นบันไดไปได้เลยครับ โอเคทีนี้ก็เลาะแม่น้ำลงมาด้านล่าง แล้วก็ข้ามสะพานแรกขึ้นด้านบนแล้วก็เลี้ยวขวา ตรงนี้เราจะลงล่างนะครับปึ๊บ แล้วก็ออกขวาไป อันนี้เราลงสะพานตรงนี้เลยแล้วก็ออกขวาตรงนี้เลยแล้วลงล่างอีกทีครับ ทีนี้ก็ลงให้สุด เอ้ยไม่ใช่อ่าตรงนี้ แล้วก็ออกขวาไปขึ้นบนสุดก็จะเจอบันไดครับเป็นทางออกของ dungeon นี้ละ monster ใน dungeon นี้ค่อนข้างเก่งนะครับแนะนำว่าให้เก็บเลเวลมาให้ดีกว่าเดิม ไม่งั้นเหนื่อยแน่นอนโอเคเราจะเห็นปราสาทของบารามอสอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับแต่เราจะยังไม่ไปเพราะไปไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเราจะเข้าวิหารตรงนี้ก่อนอย่างแรกเลย วิหารตรงนี้เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณลุงที่อยู่ตรงกลางนะครับ มา เหลือเชื่อจริงๆที่มีคนมาได้ไกลขนาดนี้นะ ขอให้ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์จดจำวันนั้นยิ่งใหญ่นี้เอาไว้ ไซตาได้รับ Silver Orb มาซึ่งเป็น orb ลูกสุดท้ายนะครับที่เราตามหา แน่นอนว่าต้องมีคนอย่างท่านนี่แหละที่จะสามารถช่วยเราจากภัยคุกคามได้และแน่นอนว่าเผ่าพันธุ์มนุษย์คงจะเป็นท่านนี่แหละที่เป็นคนที่แบบ ควบคุม เอเวอร์เบิร์ดได้เออซึ่งเรากำลังจะไปช่วยนะครับ โอเคได้เหรียญข้างหลังนี่หนึ่งอัน แล้วก็ทำการซูมเลยครับไปที่ อาริฮานก่อน เราจะทำการล่องเรือจากอาริฮานไปที่ซ้ายล่างสุดนะครับที่ยังไม่ได้เปิด map ตรงนั้นเห็นไหมมุมซ้ายล่างมีอยู่เกาะหนึ่ง ไปเลยครับ ล่องเรือไปยาวๆ แต่จากนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้เรือแล้วนะเพราะว่าถ้าเรา เล่นในเรื่องตรงนี้ปุ๊บเราจะมีนกมาขี่ละซึ่ง ไม่ต้องเจอ monster ด้วยดีกว่าแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ดีกว่า อ่า แป๊บนึงนะใกล้ถึงละออกซ้ายไปอีก ยาวๆแบบนี้ยาวๆแล้วก็ขึ้นบนครับ เราเจอวิหารอยู่ตรงด้านบนนี่ตรงนี้เลยโดดเดี่ยวอันนี้แหละ เข้าไปครับ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวผมจะขึ้นบันไดแล้วก็เก็บของตรงนี้อ่า ได้รับเหรียญมาอีกหนึ่งอัน แล้วก็ขึ้นไปเลยครับ นี่เราเจอกับแท่นวางลูกแก้วแต่ละแท่น สำรวจด้านหน้าไม่มีอะไร แน่นอนครับเพราะเราต้องเอาลูกแก้วใส่ไป ซึ่งไม่จำเป็นต้องเรียงก็ได้นะครับก็ใส่ใส่ไปให้ครบก็พอ อ่ะเรียงแบบไหนก็ได้เขาบอกว่าวางไปเถอะขอแค่ครบก็พอ blue orb ใส่ไป แล้วก็ข้างบนนี้ เอาเป็น red orb อ่าผมเรียงเลยแล้วกันนะผมก็ใส่กระเป๋ายัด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 มานี่แหละจะได้ใส่ง่ายๆแล้วก็อันนี้เป็น green orb แล้วส่วนด้านขวาเป็น yellow ที่เราได้มา แล้วก็ silver อันสุดท้ายเดี๋ยวผมจะใส่ช่องสุดท้ายเลย มา silver orb อยู่ที่ใครอ่านี่นี่อยู่ที่พัดนะครับ จัดไป เอาละครับพัดใส่ silver orb เข้าไป cutscene นะครับ ซูมมาที่ไข่ฟองนี้ เอาแล้ว แม่ถ้าเป็นภาพของ รีเมคเนี่ยมันต้องสวยงามแน่ๆกราฟิก ผมหลบ spoil อยู่นะพยายามจะไม่เล่นเลยแล้วก็เดี๋ยวจะดูความรู้สึกตัวเองว่าเฮียจากจากที่เราเล่นแบบ ธรรมดาแบบนี้มาแล้วพอไปเล่นรีเมคแบบ ทู ดี อ่ะ เอช ดี ทู ดี Remaster เอ้ยรีเมคอ่ะมันน่าจะน่าเล่นมาก เอาละครับลำแสงเปล่งประกายขึ้นที่ลูกแก้วออกทั้งอ่าทั้งหก พุ่งแสงไปที่ไข่ เอาละครับ ไหนดูซิ เข้าไปคุยกับไข่เลยได้ไหม ไข่สั่นอย่างรุนแรงดูเหมือนว่ามันกำลังจะแตกออกมา แค่นี้เองเหรอ ลองคุยกับน้อง ยาวนาน เรารอมานานเหลือเกิน เรารอมานานเหลือเกิน เราคอยวันนี้มานานแสนนาน เรามาอธิษฐานกันเถอะ โอเคเรามาอธิษฐานกันเถอะในที่สุดเวลาของเราก็ตื่นขึ้นแล้วเธอตื่นขึ้นแล้ว เราขอมอบท้องฟ้าให้แก่ท่านจงลุกขึ้นแล้วบินไปอย่างอิสระอีกครั้งเถิดเอาแล้ววะ เราจะได้นกมาขี่แล้วเว้ยชีวิตจะได้ง่ายขึ้นสักที ไข่แตกแล้ว นี่โผล่หัวออกมาก่อน แหม คำรามหนึ่งทีแล้วบินไป ตัวไม่ใหญ่มากนะครับถ้าดูจากเอฟเฟกต์นี้ แหมอยากดูรีเมคแล้วนั่งสวยแน่ๆเลย เอาละ แล้วไงต่อ บินวน ผมเหมือน แบบว่าเราน่าจะเดินทางง่ายขึ้นเยอะถ้าเป็นแบบเนี้ย แล้วก็ไปในส่วนต่างๆที่มันไปไม่ได้เราก็จะสามารถเข้าถึงได้หมดละ เรียบร้อย จบแล้วใช่ไหม ลาเมียเอเวอร์เบิร์สได้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วลาเมียผู้รับใช้ อาพรจากเทพี เฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นเฉพาะผู้ที่คู่ควรเฉพาะวิญญาณเช่นนั้นแหละถึงจะสามารถขี่ได้ ลาเมียกำลังรออยู่ไปหานางเถอะ โอเคครับ ก็คือคนที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่จะขี่มันได้ แสดงว่าถ้าสมมติเราขี่ไม่ได้นี่คือจิตใจเราต้องชั่วร้ายมาก <laughs> อ่าแต่เราขี่ได้เว้ย แส<laughs> ดงว่าเราจิตใจดี โอเคเดี๋ยวเราจะทำการ ใช้ไอ้เจ้าลาเมียเนี่ยบินไปที่อาเลฮานก่อนนะครับกด A หนึ่งครั้งจะเป็นการเพิ่มความเร็วนะครับกด A ครั้งหนึ่งก็จะเร็วปกติ กด X เป็นการเปิดแมปแล้วก็กด B เป็นการ จอด take off นั่นเอง แล้วว่าแต่อาเลฮานมันอยู่ไหนวะ <laughs> ไอ้เหี้ยเรามาไกลขนาดไหนวะเนี่ย อันนี้ไม่ใช่นี่จิปัง จิปังอันนี้ก็ไม่น่าใช่ น่าจะล่างๆนี่แหละถูกแล้วนี่หว่า แต่นะผมก็โอ้โหพอดูมุมนี้ปุ๊บมันจำไม่ได้เลยนะ ดูแผนที่ก็งงๆนิดนึงอ่าน่าจะแถวนี้แหละไอหมู่บ้านบนนี้ นี่ไงอาเลฮานแล้วก็กด X เดี๋ยวเดี๋ยวเร็วไป นี่โอเคจอดข้างปราสาทเลยแล้วเดี๋ยวผมจะทำการตัด part ที่นี่ก่อนแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาลุยกันต่อใน part หน้าสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย